จริงๆแค่คิดไม่ดีกับคนอื่น ผลกรรมก็ทำงานแล้ว ถ้าจับถูกก็ไม่ร้อน แต่ถ้าจับผิดก็ร้อน ตรงนี้ไม่ควรจับ แต่หลายคนก็ไปจับตรงที่ร้อนๆ จับผิดก็ร้อน จับถูกก็ไม่ร้อน ถ้าใจเพียงแค่ไปคิดจับผิดคนอื่น มันก็ร้อนที่เราแล้วโยม เพียงแค่ไม่ชอบขี้หน้าเขา เพียงแค่คิดไม่ดีกับเขา ผลกรรมก็ทำงาน แค่กำมือแล้วก็จะไปชกหน้าเขา ก็เกร็งมือซะจนมือตัวเองเจ็บไปแล้ว จริงๆนะ ถ้าหากว่าวันนี้เราจะไปใช้ชีวิต ก็อยากจะให้เราท่านทั้งหลาย คิดดีกับคนอื่นก่อนในลำดับแรกๆ เขาจะเลวจะชั่วจะร้ายยังไง ก็คิดด้วยความเมตตา ว่าเราจะแก้ปัญหาให้เขาได้มากน้อยแค่ไหน แต่เราจะไม่คิดว่าความเลวความชั่วความร้ายของเขา มันเป็นความเลวความชั่วที่เราจะต้องช่วยกันย่ำยีทับถม หาวิธีช่วยเท่าที่ช่วยได้ จับผิดก็ร้อน จับถูกก็ไม่ร้อน ถ้าวางใจไว้ถูก อะไรอะไร มันก็ไม่ร้อนเท่าไหร่จริงๆนะโยม ขอเป็นข้อคิดเตือนใจเล็กน้อย